สวัสดีค่ะโซเชียลแตกอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่วันนี้เนี่ยแฟนๆได้เห็นคลิปน้องลิซ่ากำลังนั่งทานข้าวในร้านอาหารที่ประเทศฝรั่งเศสกับกลุ่มเพื่อน ซึ่งหนึ่งในกลุ่มเพื่อนที่น้องไปนั่งทานอาหารด้วยเนี่ยน่าจะมีคุณพี่เฟรดดี้ Frederic Arnault นะคะทายาทอาณาจักร LVMH ซึ่งนี้แอดมินก็ไม่รู้นะว่าจริงไหม เพราะว่าคลิปเนี่ยมันก็เห็นไม่ชัดนะคะ แต่แน่นอนค่ะว่าหลายคนก็เริ่มจับตามองในเรื่องนี้นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของน้องลิซ่ากับพี่เฟรดดี้มาสักระยะหนึ่งละ เพราะว่าพักหลังเนี่ย คู่นี้ต้องยอมรับนะคะว่าเจอกันตามงานของแบรนด์บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นงาน Celine แล้วก็งานบุงกรี แต่คลิปที่ทำให้หลายคนถึงกับเก็บอาการกันไม่อยู่ บางส่วนคือเขินแล้วก็อมยิ้มตามก็มีเนี่ย แต่บางส่วนก็รู้สึกไม่สบายใจที่เห็นคลิปนี้ แล้วก็เที่ยวบอกให้คนอื่นเนี่ยลบคลิปก็คือคลิปนี้นี่แหละค่ะ ที่ดูเหมือนว่าน้องจะเอนตัวไปหาคนข้างๆที่ใส่เสื้อสีชมพู แล้วบางส่วนทางโซเชียลก็มาเถียงกันใหญ่นะคะ ว่ามันคือแขนเสื้อคนหรือว่าหมอนกันแน่ ที่น้องเอนตัวไปหา ซึ่งอยากจะบอกทุกคนว่าพอยมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคะ ทุกคนค่ะ คือพอยคือน้องไปทำงานแล้วก็ทานข้าวกับเพื่อนที่ฝรั่งเศสในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งหนุ่มคนข้างๆจะใช่พี่เฟดดี้หรือเปล่า หรือว่าเป็นคนอื่น หรือเป็นคนที่น้องกำลังเดทอยู่ หรือเป็นแค่เพื่อนที่ไปทานข้าวด้วยกันคำถามคืออันนี้ถามจริงๆนะคะ คือมันผิดตรงไหนอะคะ ถ้าดูจากในคลิปคือน้องไปทานร้านอาหารดังตอนกลางวันแสกๆในปารีส รู้สึกว่าร้านนี้คือบรรยากาศดีงามมากด้วยนะคะ แล้วก็ไปนั่งแบบเปิดเผยต่อสาธารณะเลย ไม่ได้ใส่หมวกสวมแว่นตาดำหรือมีอะไรที่บ่งบอกว่าอยากที่จะปกปิดใดๆทั้งสิ้น คือมันเป็นเรื่องปกติเว้ย ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆ ไม่ต้องบอกให้เขาลบคลิป คือเขาแค่ไปทานข้าวกันค่ะ ส่วนถ้าคนที่ไปด้วยมีพี่เฟรดดี้จริง แล้วจะมีความสัมพันธ์แบบไหน เป็นแค่เพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือว่าขยับความสัมพันธ์มาเป็นแฟน อันนี้แฟนๆก็ต้องยอมรับให้ได้นะคะ แอดมินก็ไม่สบายใจเลยนะ ที่แฟนๆบางส่วนคอมเมนต์ไปในทางไม่ดีเหมือนแบบรับไม่ได้จริงๆ ถ้าน้องจะมีแฟน เฮ้ยแบบใจเย็นๆนะคะ จะบอกว่าน้องเองก็จะ 27 ปีแล้วนะทุกคน ก็ไม่เด็กแล้วนะคะ คือถ้าน้องจะมีแฟนหรือคุยกับคนอื่นบ้าง คือมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะ่ะ เอางี้มันมีประมาณ 2-3 คลิปนะคะ แล้วก็มีคลิปหนึ่งที่คนข้างๆน้องเนี่ยใส่เสื้อยืดสีน้ำเงินสีเข้มด้วย ซึ่งแอดมินว่าคนเนี้ยไม่น่าจะใช่พี่เฟดดี้อะ แอดมินก็ดูไม่ออกนะ เพราะว่าเขาแบบ เบลอหน้าปิดหน้าเอาไว้ แต่มินว่าไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่อะค่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนที่ไปด้วยกันนั่นแหละ แล้วน้องก็เหมือนหันมามองกล้อง แล้วก็ยกโทรศัพท์มาถ่ายรูปอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะ ซึ่งที่น้องถ่ายไปเนี่ยแอดมินก็ไม่รู้นะคะว่าน้องถ่ายวิวหรือว่าถ่ายปาปารัสซี่กันแน่ คือน้องอาจจะรู้ก็ได้นะว่ามีคนแอบถ่ายอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็เดาเอา แต่เท่าที่ดูเนี่ยคือน้องก็ไม่ได้มีพฤติกรรมที่จะปกปิดหรือปิดบังอะไรด้วยค่ะ ถึงบอกไงคะว่าไปทานข้าวตอนกลางวัน ไม่ใช่การก่ออาชญากรรมฮัลโหล ไม่ต้องลบคลิปจ้า ลบทำไมทุกคนยิ่งลบอะแล้วทำลับๆล่อๆอะแอดมินว่ามันยิ่งดูไม่ดีนะคะ แล้วจริงๆ คือถ้าดูน้องเองน้องก็ไม่ได้ต้องการที่อยากที่จะปกปิดหรืออะไร ถ้าดูจากคลิปนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเปิดเผย แล้วก็เป็นสาธารณะมากๆ แล้วดูมา 2-3 คลิป คือน้องก็ดู enjoy แล้วก็มีความสุขด้วยนะคะ ที่ได้มาทำงานแล้วก็มาพักผ่อนไปในตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนๆ อย่างเราก็ควรที่จะ support แล้วก็ยินดีที่น้องได้ใช้ชีวิตส่วนตัวในปารีสค่ะ แล้วก็ถ้าน้อง happy ในสิ่งที่เป็นอยู่เราก็ควร happy ด้วยจริงป่ะ เอาเป็นว่ายังไงก็ปล่อยจอยตามน้องนะคะ เราก็อย่าไปคิดอะไรมากเลย คือถ้าเดทจริงใช่จริงเดี๋ยวน้องก็ออกมาบอกเองนั่นแหละ แต่ถ้าไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อะทุกคน แล้วก็ถ้ามีงานบุงการีอะไรขึ้นหน้าแอดมินก็ติดตามอยู่นะคะ แต่ตอนนี้คือเงียบมาก แล้วก็ยังไงถ้าทราบเกี่ยวกับงานบุงการี หรือว่ามีการถ่าย ad แคมเปญอะไรกันยังไงแอดมินก็จะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังอีกทีละกันเนาะยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ